ครับผมก็คือหลังจากช่วงเวลาเรียนนะครับหรือว่าก่อนไปเรียนนะครับก็จะดูแลไหมไว้ก่อนนะครับเช่นอ่าครับตื่นมาก็ต้องไปเก็บใบหม่อนนะครับเพื่อจะมาให้ไหมกินนะครับตัวหนอนไหมกินนะครับหลังจากนั้นก็ช่วงเวลาพักเที่ยงนะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะมาเอาให้หนอนไหมกินนะครับแล้วก็ช่วงตอนเย็นนะครับก็คือช่วงประมาณห้าโมงหรือหกโมงเย็นหลังจากเลิกเรียนนะครับก็มาเอาให้หนอนไหมกินอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับของนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ชั้นปีที่สองนะครับนายอรุณศักดิ์กำจรหรือว่าเต๋านะครับ ซึ่งเขามีความโดดเด่นในเรื่องของการทำกิจกรรม แล้วก็ในเรื่องของการทอผ้าไหมนะครับ ซึ่งช่วงเรียนนะครับได้ใช้เวลาช่วงว่างระหว่างเรียนนะครับ เลี้ยงตัวหนอนไหม เพื่อที่จะนำไปทำเป็นเส้นใยไหมนะครับ ในการ สร้าง งานฝีมือรวมไปถึงสร้างรายได้ ระหว่างเรียนได้เป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับไปที่ห้องเช่า ของน้องเต๋านะครับ ถ้าพร้อมแล้วติดตามชมพร้อมกันครับ ครับและท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ภายใน ห้องเช่านะครับหรือบ้านพักของ น้องเต๋านะครับ หรือว่าอรุณศักดิ์กำจรนะครับ นักศึกษาชั้นปีที่สองคณะนิติศาสตร์นะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรกันนะครับ สวัสดีครับน้องเต๋าครับ
สวัสดีคร
ขอัอนุญาตพูดคุยสักเล็กน้อยกันแล้วกันนะครับ
บ ครับผมครับ
น้องเต๋าบ้านบ้านหลังนี้อยู่กันกี่คน
อยู่สี่คนครับผม
สี่คนก็มีมีทั้งหมดกี่ห้อง
มีทั้งหมดสามห้องนอนครับ
อ๋อสามห้องนอนนะครับ
ครับผมครับ
มี มีเพื่อนมีพี่นักศึกษา จากคณะอะไรกันบ้าง
มีพี่สองท่านนะครับเป็นคณะรัฐศาสตร์ครับแล้วก็ส่วนผมกับน้องชายนะครับเป็นคณะนิติศาสตร์ครับผม
ครับ ซึ่งเดี๋ยวขออนุญาตมาพูดคุยกันแล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้หลายคนก็ไปเรียนใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่า แล้วแล้วแล้วเต๋าล่ะครับ
ผมก็
ทำอะไรกำลังทำอะไรตอนนี้
กำลังดูไหมอยู่ครับว่าตัวนี้มันจะเป็นไข่หรือไม่ครับ
ยังไงบ้างเต๋า
ครับก็คือ
ทำไมครับนอกเหนือจาก หน้าที่ในการเรียน ยังมีภารกิจหรือว่าความสามารถที่หลากหลายด้วยนะครับ ที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ก็คือไหม เกี่ยวข้องยังไงกับเต๋า
ครับผมก็คือหลังจากช่วงเวลาเรียนนะครับหรือว่าก่อนไปเรียนนะครับก็จะดูแลไหมไว้ก่อนนะครับเช่นอ่าครับตื่นมาก็ต้องไปเก็บใบหม่อนนะครับเพื่อจะมาให้ไหมกินนะครับตัวหนอนไหมกินนะครับหลังจากนั้นก็ช่วงเวลาพักเที่ยงนะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะมาเอาให้หนอนไหมกินนะครับแล้วก็ช่วงตอนเย็นนะครับก็คือช่วงประมาณห้าโมงหรือหกโมงเย็นหลังจากเลิกเรียนนะครับก็มาเอาให้หนอนไหมกินอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
เดี๋ยวขออธิบายนิดนึง เต๋านี่พักอยู่ที่บ้านพักตรงนี้ เลี้ยงหม่อนไหมไปด้วย เรียนไปด้วย แล้วก็มีความสามารถที่หลากหลาย ตอนนี้เดี๋ยวจะให้พาไปดูหม่อนไหมที่เลี้ยง แต่ที่เห็นอยู่ตรงด้านข้างตรงนี้คืออะไรครับ
นี่คือผ้าไหมที่ทำสำเร็จนะครับ ได้ทอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับ
แล้วแล้วแล้วเต๋ามีมีส่วนเกี่ยวข้องยังไงบ้าง
ครับผม ผมมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกเดิมทีนะครับ เริ่มตั้งแต่การทำเลยครับ การทอเนาะ
อืม
ก็จะเป็นตั้งแต่การเลี้ยงไหมนะครับ เลี้ยงตัวไหม แล้วก็การสาวไหมเนาะให้เป็นเส้นนะครับ มันก็จะเป็นเส้นใยแบบนี้นะครับ
อ่าฮะ
อันนี้คือเป็นเส้นสีเหลืองนี่คือเส้นสดนะครับนะครับ ทอเสร็จแต่ยังไม่ได้เอาให้เป็นทำเป็นสีเหลือง สีเหลืองนะครับ ก็คือเขาเรียกว่าภาษาลาวก็เอ่นว่าดองนะครับ เนี่ยให้เป็นดองให้เป็นสีขาวครับพอเป็นสีขาวเสร็จแล้วก็สิมาเป็นอ่าเป็นปอยนะครับ
อ๋อ
ก็ต้องเอาไปใส่อักแล้วก็กวกนะครับ แล้วก็สิไปทำให้ไปไปให้เป็นปอยพอเป็นปอยเสร็จปุ๊บก็สิเอาไปเฮ็ดนะครับ มัดมัดมีไหมครับ
อืม
ก็คืออยากได้ลายใดนะครับ ก็คือเนี่ยครับ สมมุติลายเนี่ยเฮาก็มันมีจักลำนะครับเฮาไปค้นให้เป็นลำครับผม
เดี๋ยว เต๋านี้เป็นคนพื้นเพที่ไหน
ผมเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ครับ
อ๋อ สุรินทร์
ครับสุรินทร์คอนเยิงบาท
ก็ ก็เลยพูดได้หลายภาษา
ครับ
มีอะไรบ้างภาษาอะไรบ้าง
ก็มีภาษาลาวนะครับ ภาษาลาวคือภาษาพื้นบ้านเนาะ แล้วก็ภาษาส่วย แล้วก็เขมรครับ
อืม อ๋อ เมื่อกี้ก็เลยพูดภาษาอีสานไปด้วยเนาะ
ครับ ภาษาอีสานไปด้วย
เป็นเป็นคนบ้านใด
ผมเป็นคนบ้านหนองคูน้อยครับผม ตำบลเมืองแก อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ครับ
โอ้ อยู่ทางนั้นเขาเฮ็ดผ้าไหมหลายบ่
เขาเฮ็ดผ้าไหมทั้งจังหวัดสุรินทร์เลยครับ ครับผม
อ๋อ มาที่นี่เต๋านี่ เห็นบอกว่ามีบทบาทอยู่ทางหมู่บ้านบ้านเฮา
ครับผม
ดูแลเรื่องผ้าไหมโดยตรงเลย
ครับผม ก็คือผมสิเป็นตอนนี้นะครับ
เป็นอิหยัง
ผมเป็นประธานกลุ่มผ้าไหมเยาวชนบ้านหนองคูน้อยครับ
อืม
ได้รับงบจากเทศบาลตำบลเมืองแก่นะครับ ได้สนับสนุนงบมาโดยกรมกิจการเด็กและเยาวชน แล้วก็บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสุรินทร์ครับ
เขาให้เฮ็ดหยังแหน่
ก็เป็นความคิดของเยาวชนเลยครับว่าเยาวชนที่คิดจะต่อยอดได้อย่างไรครับ ผมก็เลยในนามที่ผมเป็นประธานเยาวชนนะครับผมก็คิดว่าในการทำผ้าไหมก็คือที่เด็กและเยาวชนนะครับ ก็ยังมีนอกเหนือออกจากการที่ไม่ได้ไปเรียนนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเด็กเด็กนอกระบบนะครับที่ไม่ได้ไม่ได้เรียนเนาะเขาอยากสร้างอาชีพ
อืม
เขาก็เลยเสนอมาว่าพี่ผมอยากทำผ้าไหมนะครับ เพราะว่ามันมีหมู่บ้านหนึ่งนะครับที่อยู่ในจังหวัดสุรินทร์นะครับ คือกลับจากกรุงเทพกันหมดเลยนะครับ เพื่อมาเลี้ยงไหมนะครับ เลี้ยงแค่เป็นฝักสีเหลืองประมาณเนี้ยนะครับ
อืม
เลี้ยงเป็นฝักสีเหลืองประมาณนี้นะครับ เขาขายได้เดือนละห้าหมื่น
โอ
นะครับผม
้
ต่อเดือนครับ เป็นครอบครัวนะครับ
ครับ
ซึ่งเขาทำกันทั้งครอบครัวครับผม
คราวนี้เต๋าก็เลยมาต่อยอดพร้อมกับเยาวชน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ ในการทอผ้าไหมตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตเลย
ใช่ครับ
ตั้งแต่เลี้ยงหม่อนเลย
ครับ
โอ้ บอแมนธรรมดา เรียนก็หนักแล้วนะครับแล้วแล้วเต๋านี้จบมัธยมจากไหน
<laughs> ครับ ผมจบอ่านะครับมัธยมต้นที่โรงเรียนพระปริยัติธรรมนะครับแผนกบาลีนะครับโรงเรียนโพธิศึกษาอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับ
อ๋อเอ้า
จนถึง
บาลีเหรอครับ
ครับบวชเรียนครับสามปีครับมหนึ่งถึงมสาม
อ๋อบวชเรียน งั้นก็ต้องรู้เรื่อง อ่าธรรมะหรือว่าเรื่องของ พิธีกรรมอะไรพิธีการต่างๆเยอะเลยใช่ไหม
อ่าใช่ครับคือตอนขณะที่บวชเรียนอยู่นะครับเอ่อช่วงมสองนะครับได้ไปสอนนักธรรมศึกษาให้กับโรงเรียนเมืองแก่พิทยาสรรค์นะครับอ่านักเรียนจำนวนสองร้อยกว่าคนนะครับก็สามารถบรรลุความสำเร็จได้ทำให้นักเรียนสอบผ่านได้ถึงประมาณสองร้อยคน
อืม
ครับผม
อืม แล้วทำไม หลังจากนั้นทำไมสนใจมาเรียนต่อที่มบนเป็น ในส่วนของคณะนิติศาสตร์ครับเต๋า
อ่าพอดีว่าผมมีความชอบเกี่ยวกับการอ่านแล้วก็การคิดวิเคราะห์นะครับแล้วก็มีความชอบว่าในเหตุการณ์สถานบ้านสถานการณ์บ้านเมืองปัจจุบันนี้นะครับอ่าเราต้องรู้แล้วก็สิทธิหน้าที่ของตัวเองแล้วก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับตัวเองครับก็เลยอยากเรียนครับ
เป็นไงชอบไหมมาเรียนแล้วปีสองแล้ว
ก็ชอบครับโอเคนะครับสนุกดีนะครับแล้วก็ส่วนส่วนการเรียนแล้วก็การทำบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าอ้าวทำไมถึงเลี้ยงได้ทำไมถึงทำผ้าไหมได้นะครับก็คือแบ่งเวลาให้เป็นครับ
อืม
เวลาเรียนคือเรียนครับเวลาทำงานก็คือทำงานเวลาทำกิจกรรมก็คือทำกิจกรรมหลังจากนั้นก็คือเราก็ต้องมีเวลาส่วนตัวครับเราก็ต้องมาดูแลของเราครับผม
อ่ะเดี๋ยวจะมาดูกิจวัตรประจำวันของเต๋านะครับว่า อ่าแบ่งเวลายังไงเต๋าครับผ้าทั้งหมดนี้นะครับคือผ้าไหมใช่ไหม
ใช่ครับผ้าไหมทั้งหมดเลยครับ
อืมหือสุดยอดมากมีลวดลายต่างๆมีลายไหนพิเศษที่ได้รับรางวัลไหม
อา มีลายนี้ครับลายเอกลักษณ์อำเภอท่าตูมครับก็คือปัจจุบันนี้นะครับเอ่ออำเภอท่าตูมนะครับร้านไหนที่ไม่มีลายเอกลักษณ์อำเภอนะครับจะไม่ให้ขายในตลาดนะครับ
เอกลักษณ์ยังไงเป็นลายลวดลายแบบไหน
เอ่อนี่นะครับส่วนฝั่งฝั่งฝั่งทางนี้เนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ
อ่าฮะครับ
เนี่ยอันนี้คือยอดปราสาทนางบัวตูมนะครับ
อ๋อ
ซึ่งเป็นเป็นเอ่อปราสาทประจำอำเภอนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือขึ้นชื่อเรื่องข้าวหลามของตำบลเมืองแก
อ๋อ
ครับผมอ่าเนี่ยก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นลายน้ำไหลของแม่น้ำมูลนะครับผมครับอันนี้ก็จะเป็นพวกส่วนปราสาทต่างๆนะครับผมครับ
ครับ ได้รางวัลอะไรยังไง
อ่าไปแข่งประกวดนะครับอ่าของอ่าประกวดการออกแบบผ้าไหมนะครับของอำเภอเอกลักษณ์อำเภอท่าตูมนะครับได้รางวัลอ่าชนะเลิศนะครับ
โอ
การออกแบบผ้าไหมครับ
้สุดยอดมากยินดีด้วยครับกว่าจะได้มาซึ่งผ้าไหมนะครับก็ต้องผ่านขั้นตอนการ เลี้ยง
ใช่ครับผม
ตัวหม่อนใช่ไหม
ครับ
เห็นบอกว่า เรานำมาเลี้ยงที่นี่ด้วย
ใช่ครับนำมาเลี้ยงครับ
ที่หอพักที่บ้านพักตรงนี้
ที่หอพักเนี่ยครับครับ
ยังไง
อยู่ด้านในห้องเลยครับเชิญครับผม
พาดูหน่อยครับ
เชิญเลยครับ
เดี๋ยวเราตามไปดูด้วยกันนะครับ
ครับผม
นี่คือห้องพัก ชายโสดนะครับจะมีที่นอนนี่ก็คือที่นอนของเราใช่ไหม
ใช่ครับผม
กับน้องชาย
กับน้องชายครับ
แล้วที่เลี้ยงล่ะครับตรงไหน
ที่เลี้ยงตรงนี้เลยครับผม
ที่เลี้ยงก็คืออยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม โอ้
ครับ
เขาเรียกว่าเลี้ยงใส่อะไรไว้ครับ
เลี้ยงใส่กระด้งครับ
กระด้ง
ครับผม
อืม
แต่ปัจจุบันนี้นะครับ กระด้งเขาไม่นิยมใช้แล้วนะครับ เพราะว่า
ครับ
อ่า มันจะค่อนข้างที่จะเกะกะนะครับในการทำเนาะ
อืม
ทีนี้ปัจจุบันนี้เขาจะใช้ตะแกรงนะครับ ตะแค ตะแกรง อาจ อาจจะเป็นลวด มุ้งลวดนะครับ หรืออาจจะเป็น
อ่า
อ่า ตะแกรงพลาสติก เพราะว่าจะใช้ง่ายโดยการที่ เอาใบหม่อนมาทาบนะครับ แล้วตัวไหมเนี่ย
อืม
ตัวไหม เช่นตัวไหมประมาณนี้ มันก็จะไต่ขึ้นมากินนะครับ
อ๋อ
ครับผมเวลาไต่ขึ้นมากินเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีมูลนะครับ มีมูลเราก็เอาตะแกรงนั้นนะครับ ดึงขึ้น แล้วก็เอาเอาใบหม่อนมาวางไว้ข้างบนนะครับ
อืม
แล้วก็ดึงไอ้แผ่นตัวข้างล่างออกนะครับผม
แต่ว่าตอนนี้เต๋านี่เลี้ยงใส่กระด้ง
ใช่ครับ เลี้ยงใส่กระด้ง
ยังไงวิธีการ แล้วมาเลี้ยงใส่ในห้องแบบนี้ ไม่ ไม่ส่งกลิ่นเหรอครับ
ไม่มีนะครับ เพราะว่าเราจะเปิดนะครับ เปิดตอนเช้าเนาะ จะเปิดให้ อ่า อากาศเข้าตอนเช้านะครับ มันก็จะถ่ายเทนะครับ
อืม
เพราะว่ามันจะได้กลิ่นแค่กลิ่นใบหม่อนแค่นั้นเองครับหอม
ทำไมทำไมทำไม ทำไมเต๋าถึงเอามาเลี้ยงที่นี่
อ๋อ เพราะว่ามันไม่มีอะไรทำครับ กิจกรรมยามว่าง ดีกว่าเรานอนเฉย
อ๋อ
ๆ นะครับ เราก็ไม่ได้ทำอะไร
อ๋อ
ไม่รู้จะไปที่ไหน เราก็มาดูแลตัวน้องหนอนดีกว่าครับผม
โอ้ ดูครับท่านผู้ชมนี่เป็นหลายหมื่นตัวนะครับ
ครับ อันนี้คือวัยหนึ่งนะครับผม
กว่าจะได้มานะครับ เราต้องนำ อ่า ตัว ตัวหม่อนนี้จากไหน
ใช่ครับ
ตัวหนอนเขาเรียกว่าตัวอะไร
อ่า ตัวหนอนไหมครับ
อ่า ตัวหนอนไหมนำมาจากไหน
ใช่ครับ อันนี้คือ คือถ้าเรามาอยู่นะครับ เราก็จะมี สอง ส่วนนะครับ จะทำได้เอง
อ่าฮะ
ส่วนที่ หนึ่ง คือ อ่า ตัวที่เป็นไหมสีเหลืองนะครับ เป็นฝักไหม อันนั้นคือมันจะกัดออกมาเองนะครับ
อ่า
จะกัดออกมาเป็นตัวผีเสื้อ
ครับ
พอผีเสื้อแล้วเสร็จปุ๊บ มันจะ เอ่อ มาผสมพันธุ์กันนะครับ มันจะมีตัวผู้กับตัวเมีย พอผสมพันธุ์กันเสร็จปุ๊บ เราก็จับแยกตัวผู้ออก เอาตัวเมียใส่กระดาษไว้
อืม
แล้วก็หาที่ครอบ
อืม
นะครับ ประมาณ เจ็ด วันก็จะออกเป็นตัวน้องหนอน
อ๋อ
นะครับผม
อ๋อ เรียกน้องหนอนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วพอส่วนที่สองนะครับ
อ่า
ก็คือจะไปขอมานะครับ อ่า ได้รับความสนับสนุนจากศูนย์หม่อนไหมนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับ
อ๋อ เขาก็จะให้ตัวเบี้ยเล็กๆนี้มา
ใช่ครับ
จากนั้นเรามาเพาะเลี้ยงตรงนี้ แล้วมีใบหม่อนยังไงครับ
ใช่ครับ ใบหม่อนก็คือนะครับเนี่ย ใบหม่อนเราก็จะไปเก็บนะครับ เก็บมาเนี่ยมีหลังบ้านอย่างเงี้ย แล้วก็คุณแม่ในหมู่บ้านนี้นะครับ ท่านก็ให้ไปเก็บ อ่ะ ไปเก็บ
ตามหมู่บ้านมี มีปลูกเหรอครับ
มีปลูกครับ ก็คือตั้งแต่ขี่เข้ามาเนี่ยครับ
แล้วแล้ว
มีปลูกสองฝั่งทาง
แล้ว แล้ว แล้วเต๋าไปขอคุณตาคุณยายเขาว่ายังไงบ้าง เขาเอา เอาไปทำอะไรเขาถามไหม
อ๋อ ถามครับ เพราะว่าแถว แถบนี้เขาไม่ค่อยเห็นเลี้ยงไหมครับ แล้วก็เป็นที่แปลกตามากว่า
อ่าฮะ
อ้าว ผู้ชายมาเลี้ยงไหมเหรอ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่ง ซึ่งผมจะบอกให้นะครับว่าไม่มี อาจจะหลายท่านอาจจะรู้ แล้วก็หลายท่านอีกอาจจะไม่รู้ เพราะว่าหนอนไหมเขาชอบผู้ชายนะครับ
เอาเลยครับ
ใช่ครับ ถ้าหนอนไหมเนี่ย ผู้ชายจับหรือว่าผู้ชายเลี้ยงมันจะได้เยอะ
อ่า
ใช่
โอ้ น่าสนใจมาก
ครับ เพราะ เพราะฉะนั้นคือคนสมัยแต่ก่อนนะครับ เวลาเขา เขาเอา เอาตัว ตัว ผีเสื้อนะครับ
อืม
เข้าเข้าเพื่อที่จะให้ฟักไข่แล้วเนี่ยเขาจะให้ผู้ชายเดินข้าม
อ๋อ
ครับ
ทำมากี่รุ่นนะครับ ที่ที่พักอยู่ที่นี่
โอ้ สามรุ่นแล้วครับผม
โอ้สามรุ่นนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ได้เป็นตัวฝัก แล้วจะเอาฝัก อ่าเขาเรียกว่าฝักอะไรนะ
ตัวฝักไหมครับ
อ่า ฝักไหมเอาไปไว้ตรงไหนอะครับ
ฝักไหมแล้วครับก็คือถ้าสุกแล้วครับเนี่ยถ้าสุกเสร็จปุ๊บ
อืม ไหนจะเป็นตัวยังไง
มัน มันมีตัวสุก
โอ้ตัวใหญ่มากครับท่านผู้ชม
นะครับ
เฮ้ยเป็นตะยานแท้
<laughs>
เฮ้ย
เนี่ยครับตัวสุกตัวสุกเขาจะออกสีใสๆนะครับ
เป็นยังไงใส่เบิ้ง
เนี่ยครับ
อ๋อเป็น
เขาจะออกใสๆออกเหลืองๆนิดๆนะครับ
แล้วจะเริ่มเป็นใยหรือยัง
ต่าง ใช่ครับเริ่มเป็นใยครับแล้วต่างจากตัวอื่นนะครับตัวอื่นจะออกสีเขียวเห็นไหมครับ
อ๋อ
ครับผมถ้าสุกถ้าสุกเขาจะสีใส
เฮ้ยคือกล้าจับ
พอสีใสเสร็จปุ๊บสีใสเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่กินใบหม่อนแล้วนะครับ
อ่ะ
เขาจะไม่กินใบหม่อนเขาพร้อมที่จะอ่าคายใยนะครับเราก็เอาของเอาเขาเนี่ยมาใส่เนี้ย
อ่า ใส่ยังไง
เนี่ยใส่ไปเลยครับเนี่ยใส่ไปเลย
อ๋อนี่กิ่งไม้แห้งนี่เอามาไว้เพื่อให้เขาเกาะ แล้วก็
ใช่ครับ
ชักใยเป็นฝัก
ใช่ครับ
โอ
ประมาณสองวันแค่นั้นแหละครับเขาก็จะเป็นฝักสีเหลือง
้ เฮ้ย เกิดว่านอนอยู่เขาไตไปหาเด
โอ้ไม่มีครับเขาไม่ออกจากนี้ครับ
อ๋อเขาไม่ออก
ใช่ครับไม่ออก
อุ้ยสองคนนี้ก็นอนนอนอยู่ห้องนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ย
แต่ก่อนคือครั้งที่แล้วเอาไว้หลังบ้าน
อ่ะฮะ
คืนนี้ช่วงหน้าฝนคือพวกนี้เขาจะถูกฝนไม่ได้
อ๋อ
ครับถ้าถูกฝนเสร็จปุ๊บเขาจะเปื่อย
โดนแมลงวันก็ไม่ได้
โดนแมลงวันก็ไม่ได้ครับถ้าแมลงวันไข่ใส่อย่างเงี้ยก็จะเป็นตัวตัวเปื่อยแล้วก็เน่าไปเลย
อืม โอ
ครับ
้
เราก็เลยสังเกตไหมครับว่าทำไมเขาเวลาเลี้ยงเขาถึงมีมุ้งครอบเวลาเอาใบหม่อนให้กินนะครับเพื่อกันแมลงวันครับ
อืม จ้า โอ้โห นี่ถือว่าทำอย่างมีความสุขจึงได้ผ้าไหมที่ออกมาลวดลายอย่างสวยงาม
ใช่ครับผม
นะครับ เป็นผลงานของนักศึกษาม.อุบลนะครับ ที่เรียกได้ว่ามีใจรักในด้านศิลปะวัฒนธรรม สืบสานสืบทอดประเพณีท้องถิ่นได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับ นี่คือน้องเต๋าหรือว่าน้องอรุณศักดิ์กำจรนั่นเองนะครับ เต๋าครับ
ครับผม
ตารางปฏิทินที่บอกว่าเราวางแผนการทำงานแต่ละวันนี้ยังไงอธิบายหน่อย มีตารางที่กระดานด้วย
อ่า ครับผม คือคอนเซปต์เรื่องแรกเลยนะครับผมก็คือสิ่งที่จะทำทำทุกวันนะครับแล้วก็ตอนเย็นกลับบ้านนะครับก็มีอ่านหนังสือล่วงหน้าแล้วก็คลายเครียดแล้วก็ก่อนนอน
อืม อ่า โอ
ครับผม้ ส่วนตารางเรียนนะครับก็จะมีแต่ละตารางเรียนแต่ละวันนะครับว่าวันนี้เรียนอะไรบ้างกี่โมงถึงกี่โมงนะครับเราจะได้ทำจัดช่วงกิจกรรมถูกเวลามีงานเช่นเราทำอนุสโมอย่างเงี้ยครับ
โอ้ อืม
อ่าทำอนุสโมคณะนิติศาสตร์อย่างเงี้ยเราก็สมมติวันนี้เรามีค่ายมีงานวันไหนเราก็จะได้ดูถูกครับแล้วก็ส่วนปฏิทินนะครับแต่ละเดือนครับว่าเดือนนี้เรามีงานอะไรบ้างเราจะต้องไปกี่โมงเราจะต้องทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่ะ วันนี้ก็ได้ข้อมูลเยอะทีเดียวนะครับ ในกิจกรรมเป็นถือว่าเป็นนักศึกษานักกิจกรรมอีกท่านหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ให้ น้องหนอนได้พักก่อนนะครับ น้องหนอนตอนนี้พัก
<chuckles>
จะนานแค่ไหนเขาจะเป็นฝักหมดครับ
ครับผม คือแต่ละช่วงวัยนะครับ อย่างช่วงวัย หนึ่ง วัย สอง จะห่างกัน สาม วันครับ
อืม
คือช่วง ช่วง เอ่อ ช่วงแรกฟักนะครับ ช่วงแรกเกิดเนาะ
อืม
ก็จะ สาม วัน หนึ่งถึงสาม
อืม
วันก็จะเป็นช่วงวัย วัยที่ หนึ่ง แล้วนับไปอีก
อือฮึ
สาม วันก็จะเป็นช่วงวัยที่ สอง แล้วหลังจากช่วงวัยที่ สอง นับไปอีก ห้า วันนะครับ สี่ถึงห้า วันจะเป็นช่วงวัยที่ สาม
ครับ
แล้วก็วัยที่ สาม นับไปอีก ห้า วันเป็นช่วงวัยที่ สี่ แล้วก็วัยที่
อืม
ห้า นับอีก ห้า วัน
ครับ
ครับ หลังจากวัยที่ ห้า นับไปอีก สามสี่ วันก็เริ่มสุก พอสุกก็นับไปอีกสัก
ครับ
สอง วันก็เข้าฝักเป็นฝักสีเหลืองครับ
ตัวเป็นหนอนตัวเล็กๆข้างบนน่ะถาดกระด้งด้านบนนี้ถ้าถ้าเป็นตัวใหญ่แล้วจะเลี้ยงตรงไหนอ่ะ
นี่แหละครับ โอ้ยผมทำโรง จะทำโรงเรือนข้างๆนี้ครับ
โอ
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทำติดช่วงสอบก็เลยยังไม่ได้ทำ
้ อืม เดี๋ยวจะมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตมาด้านนอกก่อนก็แล้วกัน
ได้ครับได้เชิญครับ
เอ่อเต๋าครับช่วงท้ายก็แล้วกันนะครับ ในส่วนของ
ครับ
เราก็ถือว่าเป็นเยาวชนเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ
ครับ
ในเรื่องของการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมหรือว่าประเพณีท้องถิ่นอีสานนะครับ
ครับผม
ซึ่งนอกเหนือจากจะทำหน้าที่ในการเรียนที่คณะนิติศาสตร์นะครับ
ครับ
ยังมีงานที่ต้องดูแลที่อยู่ทางบ้านอยู่อยู่ชุมชนของเรา
ครับผม
นะครับ เป็นผู้นำที่หลากหลายนะครับเพิ่มเติมหน่อยนะครับ
ครับ
ของเต๋านี้หลักๆทำอะไรบ้างอะ
ก็ที่หลักๆที่ผมทำอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะมีส่วนของประธานสภาเด็กและเยาวชนตำบลเมืองแกนะครับ
อืม
แล้วก็รองประธานสภาเด็กและเยาวชนอำเภอท่าตูมครับ
อ่า
แล้วก็เป็น เอ่อ ผู้นำทางศาสนานะครับ กิจกรรมภายในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ทำบุญตักบาตรเจริญพระพุทธมนต์งานกฐิน ทุกกิจกรรมภายในหมู่บ้านครับผม ผมก็จะเป็นคนไปจัดว่าเนี่ยกิจกรรมนี้เขาต้องมีอะไรบ้าง
อืม
มีเครื่องอะไรที่มีองค์ประกอบ มีเครื่องอย่าง อย่างขึ้นบ้านใหม่ไปแห่ตาปมจะต้องเตรียมอะไรบ้าง เตรียมตุ่มน้ำ เตรียมบายศรี เตรียม เอ่อ อะไรที่จะในการพิธีขึ้นบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทั้งหมดนี้เรียนมาไหม
ทั้งหมดนี้เรียนมาไหม ไม่ได้เรียนครับ เกิดจากการซึมซับตัวเองครับ
อ๋อ
ก็คือเป็นคนชื่นชอบในวัฒนธรรมและประเพณีก็จะไปกับปู่ย่าตายายเวลาเขามีงานอะไรเขาจะมาบอกว่า เออ เอ่อ วันนี้นะขอเชิญไปร่วมงานนี้นะคะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ อ่า อ่า รับทราบครับ ก็ไปกับยายอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปเห็นก็
อืม
อ้าว หนูมาช่วยจัดช่วยอะไรหน่อยอันเนี้ย เราก็เริ่มเกิดการซึมซับขึ้น แล้วก็ได้รักษาและสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
เผื่อใครที่อยากจะร่วมสืบสานหรือว่าอยากจะสอบถามมีช่องทางไหนบ้าง
อ่า มีช่องทางนะครับ ก็คืออย่าง เฟซบุ๊ก นะครับ อ่า อรุณศักดิ์ซ่าซ่าครับผม เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ทาง
อืม
ไลน์ นะครับ อรุณศักดิ์ หรือ แอดไลน์ ได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ สอง เจ็ด แปด ครับผม
เอาละครับวันนี้เราก็ได้รับทราบข้อมูลหลากหลายทีเดียวนะครับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโดยนักศึกษาคณะนิติศาสตร์นะครับชั้นปีที่สองนะครับนี่คือน้องเต๋าหรือว่าอรุณศักดิ์กำจรนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณน้องเต๋านะครับมาให้เยี่ยมชมนะครับบ้านพักห้องพักที่นี่เลยนะครับ
ครับผม ครับผม
บอกว่าใครอยากจะมาดูนะครับเขาเรียกว่าที่ไหนครับนี่
ครับ อ่า บ้านพักนะครับ หรือว่าห้องเช่าทรัพย์สงวนแมนชั่นครับ
อ่ามายากไหม
ไม่ยากครับ เข้าตรงซอยอนามัย สิบ นะครับ แล้วก็ตรงมานะครับ อ่า เลี้ยวซ้ายตรงแยก พี ซี แมนชั่นนะครับผม แล้วก็ตรงมาเลยครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวมีโอกาสจะมาเยี่ยมชมอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณน้องเต๋าครับวันนี้ครับขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตการเรียนและการทำงานต่อัไปในอนาคตครับที่นี่มอบนลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณคร บ ครับ